ชิมาของพระคุทตเจ้าี่เดชมันหนักขนาดไหนมัชชิมาก็อย่างนั้นเอาให้ถึงกันถึงกันนั่นน่เดียวมัชชิมาเราอยากมัชชิมาของีิเด็ดมาใช้เลยถ้าเราจะต้องการแต่มัชชิมาพระเจ้าให้เรียงถึงความหนักเบาของเราที่มันแสดงอยู่ภายในใจมันมีความหนักเบาแค่ไหนมีความดื้อด้านขนาดไหนภายในจิตต้องใช้อุบายทรมานมันจนให้ถึงกันนั่นนั่นแหละเป็น มัตถิมาเหมาะกับการฆ่าเิเลตประเภทนั้นๆมัตถิมาที่มาที่โลกหมายกันก็คือความที่เกียดอ่อนแอนั่นเองขนาดนี้พอดีพอดีแบบพอดีนะมัตถิมาเิเลตมันจะไม่พอดีไงมัตถิมาต้องทาให้เป็นอย่างนั้นควรจะตายว่าว่ามันลงไปควรจะอะไรม่อมันม่อกกันลงไปตามการตามเวลาตามสถานที่ตามเหตุการณ์ที่ควรจะจะทาอย่างนั้นนั่นนั่นแหละเรียกมัตถิมา หนึ่งมัชฌิมารวิเดชอย่างที่เราท่านเห็นกันนี่หนึ่งมัชฌิมารวิเดชที่สร้างเนี่ยจะทำอะไรบ้างเลื่อนมากเพราะว่ามันจะเพินไปวิ้าสนามมัชฌิมาเนี่ยวิเดชมันเอาเรื่องเจ้ามาใส่้าไปแล้วมันอยู่ข้างหลังแล้วแล้วมันขึ้นปีนบนหัวคนบนหัวใจคนแล้วบนหัวอยู่บนหัวอะไรคำว่าธรรมะนั้นเป็นของกลางก็จริง แต่ผู้ทีนำมาปฏิบัติต้องแยกมาตามประเภทให้เหมาะกับตดินิสัยของตนที่จะนำไปใช้คือธรรมะคำว่าเป็นของกลางมีทั้งอย่างหย่อนอย่างกลางอย่างอุกิษคืออย่างเยี่ยมเด็ดขาดสำหรับผู้ที่นำมาปฏิบัติก็ปฏิบัติทั้งสามอย่างนี้เหมือนกัน คือตามการเวลาหรือตามเหตุการณ์สถานที่ที่ควรจะใช้ธรรมะประเภทนั้นๆให้เหมาะกับยิเลสที่มีอยู่ภายในจิตใจของตนไม่อย่างนั้นมันก็ไม่เหมาะสมกันมันแก้กันไม่ได้ควรจะหนักแต่เราไปเบาเสียมันก็ไม่ได้ควรจะเบาแต่ไปหนักอรงน,นี้มันก็ไม่ถูกก็เหมือนกบเครื่องมือทํางานนั่นเองงานประเภทใดที่ควรใช้เครื่องมือชนิดใดในท่างย้อมราบเองควรจะหนักจะเบาจะใช้เครื่องมือประเภทใดให้เหมาะสมกับงานนั้นๆ นายช่างเขาก็ทราบของเขาเองนี่เราเป็นนายช่างสำหรับ,บเราเราควรจะสร้างในตัวเในตัวเองขนาดไหนที่จิตมันดื้อดึงขนาดเวลานั้นล่ะเอาให้หนักขนาดไหนที่มันอ่อนด,ดลูนดลงไปแล้วมันย้อนลงไปแล้วปฏิบัติธรรมันก็ต้องต้องย้อนยานลงไปตามน้ำหนักแล้มนเข้าขั้นละเอียดทือคนจะใช้ความละเอียดก็ต้องใช้ความละเอียดจะไปผ่าผลนั้นก็ไม่ได้มหาหักลู่ในตัวเองนั่นแหละ ถึงเวลาเด็กมันก็เด็กถึงเวลาหย่อนก็หย่อนแต่ไม่ใช่ว่าหย่อนด้วยความอดแอหย่อนตามความเหมาะสมที่ควรท้ายในายการนั้นๆกับสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับตนคือกิเลสนี่คือาการปฏิบัติเหมาะสมเดียวกับมัชชิมาแล้วได้ผลมาโดยลำดับถึงขนาดที่จิตมันมันหมอบราดลงไปด้วยการทรมานอย่างหนักเนี่ยขนาดที่มันหมอบราดเราก็จะไปตามตีมันยังไงมันหมอบราดลงเข้าสู่ความสงบแล้ว ก็เป็นผลนั่นเองเราก็ชมผลสะเวยผลนั้นจนกว่ามันจะแสดงตัวออกมาอีกในท่าไหนพอถอยออกมาจากนั้นแล้วมันจะไปท่าไหนค่อยตามไปอีกน่ะนี่ยกตัวอย่างคือกนาจิตที่เราได้พิจารณากันอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยดัยงเอาจริเอาจางังจนถึงเหตุถึงผลประจกักษ์กันภายในใจิตใจจนกระทั่งถึงก้าวถึความราบคาบแล้วถึงนั้นมันก็ต้อง ต่อยให้เป็นเช่นนั้นไม่ไปแตะต้องอะไรเลยนะเป็นผลเกิดขึ้นมาจากการทรมานอย่างหนักเวลาได้ผลก็ได้ผลอย่างเต็มภูมิก็สวยผลในขนาดนั้นความสงบความสว่างสว่างทีจะแสดงอยู่ในตัวไม่มีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเราก็จะไปชำระอะไรเราจะไปทรมานอะไรในขนาดนั้นลวงสติปัญญามีก็ทราบกันอยู่เท่านั้นไม่ทํางาน เป็นเร่งรับทราบกันอยู่ท่าออน,นั้นพอจิตถอยออกมาจะจะแสดงอาการดื้อดึงผ่าไป,ไปุ้นอะไรต่อไปอีกน่าหนักที่นี่เป็นโอกาสที่จะตามไปตามความหนักเบาของกจดิตที่มันแสดงขึ้นมานี่เรียกว่าความเหมาะสมเจีิตก็มีหลายประเภทธรรมะก็มีหลายขั้นผู้ที่นามาปฏิบัติก็ให้เลือกเอาตามจริตนิสัยของตนที่เห็นว่าเหมาะสมกับธรรมะนั้นๆ ที่จะนำมาีิเรตมาแก้กิเลสประเภทนั้นๆลำใหญ่ก็มีตรงนี้ที่อีกอันหนึง่งครูวา,าจารย์ที่ท่านเคยหนักตามติีนิสัยของท่านมาอย่างไรเวลามาให้อุบายสั่งสอนบรรดาลูกศิษย์ก็รู้สึกจะมีนิสัยนั่นแฝงมาด้วยหรืออย่างเด่นก็มีไม่ต้องเพียงว่าแฝงมาด้วยแล้วต้องเป็นนิสัยของท่านมาการที่ท่านจะแสดงให้คนทั่วๆไปฟัง เบิกมาญาติอันเหมาะสมดีงามนั้นเป็นไปตามเรื่องของบุคคลการแสดงในวงใกล้ชิดเฉพาะอย่างยิ่งอย่างท่านอาจารย์มั่นนี้ท่านจะแสดงอย่างเป็นเม็ดเต็มหน่วยอย่างเผ็ดร้อนมีมีแสดงว่านิสัยของท่านท่านเคยฝึกทรมานี่เลตหรือปราบปรามี่เลตท่านปราบปรามมาด้วยอุบายด้วยวิธีการอย่างนี้นี่ ถึงการที่จะมาสอนลูกศิษย์ลงหาที่ปศึกษาอบรมเฉพาะอย่างยิ่งคือนักปฏิบัติด้วยกันล้วนๆท่านจะแสดงให้เต็มเมดเต็มหน่วยเต็มภูมิของท่านที่เคยได้ปฏิบัติได้รู้เห็นมาอย่างไรแกบรรดาลูกศิษย์ที่ไปรวมทึกษาเวลาท่านแยกแยะไปตามคนหมู่มากเป็นประชาชนที่ไปเกี่ยวข้องท่านก็แยกแยะไปให้เหมาะสมกับคนที่มาเกี่ยวข้องเท่านั้น เป็นบางการที่เป็นเรื่องนิสัยของท่านริงก็กแสดงในวงใกล้ชิดนั่นจะได้เห็นลวดลายของท่านว่าเป็นยังไงและพร้อมทั้งจะได้ย้อนพิรณาถึงปฏิบัติการอันหนึ่ของท่านมาตั้งแต่ก่อนจนกระทั่งถึงน้อมาเป็นครูอาจารย์ท่านมีวิธีการอย่างไรก็คือมีวิธีการดังที่ท่านสอนเรานั่นเองอย่างเผ็ดร้อนอนอจริงออกจังออกเป็นออกตายเข้าว่าเลย นี่ครูบาอาจารย์ท่าไหรจริงมากเจีานิสัยนั้นมาใช่อยู่เสมอเพราะนิสัยนี่อยู่กับตัวเองออกได้ง่ายๆอย่างอื่นซึ่งไม่ใช่นิสัยมันก็ต้องมีการดัดแปลงไปตามสิ่งที่มาเกี่ยวข้องเป็นชั่วการเพื่อเวลาเท่านั้นไม่เสมอไปเหมือนนิสัยหลังนิสัยเป็นหลักเสมอไปแสดงได้เต็มเม็ดเต็มหน่อยถ้าเป็นตามนิสัยแล้วได้เต็มเม็ดเต็มหน่อย คำว่าน,นิสัยนี่หมายถึงว่าพื้นเพย์แห่งจิยามาญยาทที่การแสดงออกอเป็นอัจนธรรมประเป็นอีกแง่หนึ่งที่นํามาแสดงนั้นท่านปฏิบัติอย่างนั้นท่านรู้จริงเห็นจริงด้วยวิธีการอย่างนั้นท่านออกแสดงมาก็เต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างเผ็ดร้อนเช่นเดียวกันถึงใจทั้งผู้แสดงด้วยถึงใจทั้งผู้ฟังถึงใจทั้งการที่จะถอดถอนเดชคือมันไม่มีอะไรสงสัย ฟังแล้วมันถึงใจถึงใจทุกอย่างแล้วไม่มีสงสัยกําลังใจมันก็มีมาเองแล้วที่จะนําไปปฏิบัติต่อตัวของเราเองก็ควรจะให้เป็นอย่างนั้นถึงคราวที่จะเด็ดก็ให้เด็ดที่จะอ่อนกหย่อนยานลงไปตามสภาพของถาาของขันของจิตใจเราก็อ่อนไปตามสภาพตามการตามเวลา จิตใจของเราเรียกร้องหนาะความช่วยเหลืออยู่เสมอเพราะถูกค่าสึกกดขี่บังคับอยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกับคนที่ถูกกดขี่บังคับเรียกร้องหนาะความช่วยเหลือ,อไม่ผิดกันไปเจออันตรายยังไงมีใครจะฆ่าจะฟันจะแย่งจะจีงอะไรต้องช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเป็นธรรมดานี่จิตใจที่ถูก กดขีบบังคับจากค่าสุขคือพิเดตทั้งหลายก็เรียกร้องหาความช่วยเหลือจากเราเช่นเดียวกันเราจึงไม่ควรนอนใจเมื่อได้รับการเรียกร้องจากพิเดตวพาจากจิตซึ่งถูกพิเดตเหยียบย่ำทำลายจึงควรหาบายช่วยเหลือ่วยเหลือตัวเองนั่นแหละหรือบายวิธีต่างๆเพราะเราจะเป็นผู้เพิพ่งพิงอิงอาศัยจิตนี้ไปตลอดกาล มม่มีการใดที่จะแยกจากจิตเพราะจิตกับเราก็คืออันเดียวกันเป็นตเปียนกิริยาอันหนึ่งที่เรียกว่าเราคิดอันหนึ่งเรียกว่าจิตเท่านั้นเวลาสรุปความลงไปแล้วก็คืออันเดียวกันจิตกับเราเป็นสิ่งอันเดียวกันจะต,ต้องได้รับผิดชอบกันไปตลอดสายไม่มีการใดที่แยกจากจิตจิตเรียกร้องถึงหาความเสียเหลือจากเรา เราจริงไม่ควรนอนใจให้ความช่วยเหลือแก่จิตเป็นเต็มความสามารถตลอดไปจิตจะได้ผ่านพ้นจากอันตรายนั้นๆเป็นลําดับลําดับจนกระทั่งถึงผ่านพ้นบุปสรรไปได้โดยสิ้นเชิงทีนี้ความสุขความสบายหายห่วงหายกังวลทั้งหลายก็คือเราเองเป็นผู้ได้รับนี่เป็นหลังใหญ่ของเราผู้ช่วยตัวเองต้องช่วยอย่างนั้นครูาอาจารย์ท่านงกับเป็นผู้แนะนาถังสอนโดยบายาต่างๆและนํนนั้นไปช่วยตัวเอง ในขณะที่ฟังก็เกิดผลเกิดประโยชน์นี่เป็นชนิดหนึ่งเราจะนำอุบายจากท่านไปอบรมสั่งสอนหรือฝึกฝนทรมานเราเราก็นำไปทำให้เกิดประโยชน์อีกชั้นหนึ่งประโยชน์อันนั้นแหละเป็นประโยชน์สำคัญอีกด้านหนึ่งคืออุบายที่ผลิตขึ้นมาด้วยสติปัญญาของตนเองแล้วกินไม่หมดถ้าเป็นอุบายสติปัญญาของตนคนอื่นยืนดยื่นให้อย่างนี้ ย่อมมีขาดเขินบกพร่องเป็นธรรมดาเวลาเขาไม่หยิบด,ดื่นให้ผมไม,ไม่ไม่ทราบจะกินอะไรจะใช้อะไรตัวไม่มีสติปัญญานําออกมาใช้ผิดขึ้นมาเองไม่ได้ด้วยความฉลาดทั้งต้นอ,อุบาสติปัญญาที่ครูวารจย์แนะนําสอนจึงเพื่อประโยชน์ในปัจจุบันคือขณะที่ฟังด้วยเพื่อประโยชน์ในวาระต่อไปที่เราจะนําอุบายวิธีนี้ไปผิดขึ้นให้ได้บอกได้ผลมากมากขึ้นไปโดยกำนังถ้าเกิดขึ้นใน การผิดโดยอาศัยครูบาอาจารย์เป็นทุนทุนให้อุบายแล้วเราก็ไม่จนเกาอกจนมมถึงคราจำเป็นจำใจมาอย่างนี้ไม่พึ่งไข่นะกจิตที่เป็นนักธรรมะที่ได้ต่อสู้ทางด้านจิตตภาวนามาพอสมควรแล้วถึงคราจําเป็นจริงๆแล้วจะไม่พึ่งไข่จิตประวัติเข้าภา,ายในทันทีอมันพึ่งไม่ได้จะพึ่งไข่ใครก็ตายเต็มตัวว่าง ความตายเต็มตัวสติปัญญาแม้จะมีเต็มผู้มก็มาช่วยกันไม่ได้นะขณนะนั้นต้องเป็นเรื่องของเราจะผิดขึ้นมาช่วยเราเองนี่เพราะฉะนั้นเรากงต้องพยายามผิดตั้งแต่บันนี้ที่ยังไม่สายเกินไปให้มีสติปัญญาเท่าเทียมกับคลมายาคนกิเลสที่มาสแสดงอยู่ในขณะนั้นๆเฉพาะอย่างยิ่งในขณะตายจัดโลภก,กลัวกันเรื่องความตายนี้มากไม่มีอะไรเหนือกว่าเรื่องความกลัวตาย พราะ,ะนั้นเราจึงต้องพุ่มเทกำลังสติปัญญาลงให้ทันกับอุปายของกิเลสที่กลัวตายใมันเกิดความกล้าหาญและรู้ความจริงขึ้นมาแล้วมันก็ไม่กลัวเราเมื่อมยังไม่รู้มันก็ต้องกลัวเป็นธรรมดาเมื่อรู้เข้าถึงความจริงด้วยกันแล้วอันใดมันก็จริงไปหมดไม่ทราบจะไปหากลัวอะไรเหมือนหลอกตัวเองนะาตายก็ทราบแล้วว่ามันตายไปยังไงจึงเรียกว่าตายนี่ รู้ชัดเจนมันกระทั่งถึงความสลายแห่งดินน้ำลมไฟไม่ลงไปตามสภาพของมันมันไม่เห็นมีความจระทุกระทานในการสลายตัวของมันเองแต่เหตุไรเราใจาซึ่งเป็นของไม่ตายแลวไปกระทุกระทานหวั่นไหวกับเขาไปกลัวเขามีอย่างเลยว่เนี่ถ้าอย่างนั้นก็ะทาดขันมันไม่โง่มันก็มาโง่อยู่กับมนุษย์เราผู้เป็นเจ้าของนี่เราต้องผิดความฉลาดให้ทันกับทา่ากับขนันกับตัวเองคือจิตกฎมายาที่เกิดขึ้นจากจิตองให้ทันกันแล้วมันก็ไม่กลัวกันจะกลัวอะไรมันมีความจริงเต็มโลกนี่ เรียนธรรมก็คือเรียนความจริงซึ่งมีอยู่เต็มโลกเต็มสารทั้งท่านท,ทั้งเรามีเต็มไปหมดตั้งแต่ความจริงล้วนๆถ้าสติปัญญาได้ผิดตัวขึ้นมาให้ทันกับเหตุการณ์ที่มีความจริงอยู่ในโลกเช่นเดียวกันแล้วมันก็ไม่หวั่นไหวไกันต่างอันต่างจริงอยู่สมาเป็นก็เท่าเดิมตายก็เท่าเดิมในความรู้สึกนั้นเพราะเป็นก็เป็นมีความจริงก็เป็นความจริงอันหนึ่งตายก็มีความจริงอันหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรผิดแปลกกันเป็นแต่เพียงความเปลี่ยนแปลงของาธาตุขัน โยกย้ายไปมาเท่านั้นเองทานวานิจังนิจังมันแปลจะภาพตัวของตัวนิจังเองมันไม่ทราบว่ามันเป็นนิจังมันไม่ทราบเ,เป็นทุกขังไม่ทราบเป็นอนัตตานะก็คือจิตผู้นี้ไปให้ความหมายเขาว่าเขาเป็นนิจังทุกขังอนตา,าตัวหลงอนิจังๆๆๆจทุกขังอนตาก็คือตัวจิตนี้ไม่ใช่ผู้อื่นใดเพราะฉะนั้นจึงต้องพิจารณาสิ่งนั้นเพื่อให้รู้ทั้งสิ่งนั้นด้วยทั้งจิตผู้ไปเสกสรรต่างๆไปตัง้งค์ันหมายาต่างๆให้รู้ตัวเองอยู่ด้วยเมื่อตาม ลูกทั้งภายนอกภายในแล้วนั่นแหละมันถึงไม่กระทบกระเทือนกันอะไรจะเป็นจะตายจะอะไรจะโยงย,ย้ายเปลีป่ยนแปลงไปไหน,น,นมันก็ทราบตามความปริของมันสบายเรียนทำเรียนเพื่อความสบายเพื่อความเพื้องทุกข์เพื่อความหลอกแก้ความหลอกลวงที่เกิดกอภายในจิตทั้งตนไม่มีสิ่งใดที่จะหลอกลวงยิ่งกว่าเราหลอกลวงเราเองโลกมันต้มถุนกันเราต้มถุนเรา่างสิมันต้มถุนมากยิ่งกว่า สิ่งภายนอกมาต้มตุงหลอกนี่ตลอดเวลาเรายัไม่ทราบวรากฏมายานี่คือเรื่องหลอกตัวเองล้นล้วนการเรียนธรรมะจึงเรียนเรื่องตัวเองให้เห็นชัดเจนทั้งความปลอมความจริงแล้วก็แยกกันอยู่ตามความจริงของตนของตนของสิ่งนั้นของสิ่งนี้นันน้นก็สบายความมาพ้นทุกข์ก็คือพ้นจากความวุ่นวายที่เกิดขึ้นภายในตัวเองสิ่งที่จะก่อควรเป็นความวุ่นวายขึ้นมามันสิ้นไปเสียใจ ม่มีอะไรเหลืออิพันธ์ใจ,จนึงท่านเรียกว่าพ้น,พนี่พ้นตรงนี้นะเพราะฉะนั้นโดดขึ้นไปโลกนั้นพระทิศพระจันทร์อังคานที่ไหนนะ่ะนั่นเป็นความสําคัญของจิตที่ยังไม่เคยรู้ความจริงอย่างแท้จริงว่ามันเป็นยังไงความพ้นเป็นยังไงความติดข้องเป็นยังไงมันติดข้องอยู่ที่ตรงไหนมันผ่านกันไปได้ที่ตรงนั้นก็เรียกว่ามันพ้นอืมันหลุดจากกันไปมันเหมือนกับมืดสว่างเนี่ยนะ่มืดมไปมาจากที่ไหนสว่างมาจากที่ไหนมันก็อยุด เกิดในที่แห่งเดียวกันความโง่หมดไปความฉลาดมันก็เกิดขึ้นแทนที่กันเท่านั้นมันอยู่ในจุดเดียวกันอืความหลุดพ้นกับความติดข้องก็เหมือนกันพ้นจากความติดข้องมันก็หลุดพ้นพ้นจากทุกข์มันก็เป็นสุขพ้นจากทั้งสุขทั้งทุกข์แล้วก็เป็นบรมสุขนี่ยมันก็อยู่ในจิตอันเดียวกันเท่านั้นเองไม่อยู่ที่ไหนรู้ที่นี่แล้วมันก็ไม่หวั่นไหวไม่สําคัญมันหมายพยายานการเวลาเดี๋ยวตะคุบเงา ไม่แต่คูบเงาบอกก็รู้เงาก,ก็รู้ไปคูบอะไรทั้งตัวก็ไม่จต่คุบทั้งเงาก็ไม่แต่คุบอูสมายทีนี้ว่ารู้รอบเหมือนอย่งตะวันเที่ยงตรงศีรษะแล้วแล้วมันไม่มีเงามันรอบตัวหมดมนี่เมื่อปัญญารอบจิตแล้วมันก็ไม่มีเงาเงาคือกิเลสมันก็หมดไปปัญญารอบตัวมันอยู่สบายนี่แห่ะคธรรมพ้นโลก โลกก็หมายถึงอยู่ในหมายถึงจิตเนี่ยที่มีโลกแห่งสมมุติมันครอบงำจิตอยู่แยกกันไม่ออกกันว่าโลกแก้ตรงนี้หมดแล้วมันก็เป็นธรรมเป็นธรรมล้นล้วนแสนสมัยหาให้เจอไม่เจอมากก็ให้เจอต้นทางก็อย่างดีหลักจิตเป็นใจเป็นสําคัญเป็นหลักใหญ่โตมาก สำหรับผู้ทองเทียนในมาตัดสงสารขอจงยึดหลักจิตให้ดีปฏิบัติอบรมจิตใจให้มีหลักมีเกณฑ์ไปไหนท่านหลักของใจดีแล้วเราไม่ต้องวิตกวิจาร์ในการเกิดจะไปพบใจไปไหนก็ไปเถอะความดีแล้วจะไม่ทําผลให้เสียจะต้องมีดีอยู่กับใจใจที่มีหลักแห่งความดีประจําตนนั่นแหละถามว่มีอันนี้แล้วจะกลัวท่านละก็กลัวจะยิ่งเป็นการทําลายตัวเด่มซ้ําเข้าไปอีกกลัวจะไปเกิดที่ไหนกลัวจะไปตกนรกกลัวจะป็นทุกข์เป็นร้อน แต่ไม่ได้สร้างความดีเพื่อเป็นการลบล้างซึ่งความชั่วหรือเป็นการต้านทานเป็นการป้องกันตัวเองเลยอย่างนี้กลัวเท่าไหร่ก็ยิ่งเพิ่มความทุกข์ขึ้นไม่ใช่เป็นของดีงคือมันมันไม่ใช่เหตุผลที่จะเป็นไปเพื่อความหวังของตนว่าไม่ต้องการได้รับความทุกข์แต่มันก็ต้องทุกโดยดีทางเหตุผลแล้วเราต้องรีบแก้ไขเราจะปฏิบัตินาสสวดกุศลธรรมมาฟังเสียตั้งแต่ยังไม่ตาย แปลว่าอะไรกุศลธรรมมาตายแล้วไปสวดกันเต็มมาเต็มมาเฮ้ยเราเนี่ไม่อย่างยุ่งไม่ได้นั่นแะกาจะมว่ามากก็ตามสวดถ้ามันเต็มใจของเราเนี่ยกุศลธรรมาแปลว่าอุบายของความฉลาดเอาผลิกขึ้นมาให้มันเกิดความจะเดี๋ยวฉลาดท่านกับกิเลสที่เ,เป็นความโง่เขาทําผลให้โง่เขาก็คือกิเลสกุศลคือ,อมมาขึ้นมากุศลได้แก่ความฉลาดแก้ความโง่อยู่ภายในจิตใจมาแล้วกุศลานกุศลาก็ต่างตายแล้วมันแสนสมัย ไม่ต้องพยุกต์อะไรไอผู้ประสฐกุศลาเองก็ไม่ทราบกุศลาคืออะไรไป็นสวดกินเงินยิงทองเขาเอาไปทเกิดประโยชน์เฮ้ยเบงั้นยิงนี่กุศลาธรรมมากระดูจิตของตัวเองมันฉลาดหรือไม่เวลานี้อาอกุศลาธรรมมันมีโง่อยู่ในจิดใดบ้งางภายในจิตนี้เอัปยากตาทรมันกลางๆมันคิดยังไงมันเป็นกลางคิดแลนเป็นกุศลคิดแลนเป็นอกุศล มันบริสุทธิ์แล้วมันก็เป็นอัพยากตาธรรมเหมือนกันถ้าเราจะจะแยกสมมติไปผมนั้นแต่กินเราธรรมดามเป็นไปไม่ได้ท่านแยกไว้เป็นธรรมหลายประเภทนี่หละลามใหญ่อยู่ที่กุศลรรธรรมอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาภายในตัวของเรานี่ทั้งนั้นสร้างให้พอกุศลธรรมาให้ตัวให้ให้มันพอเสียตายแล้วนี่มต์พระมามาติฆาผูกลาหรือไม่ไม่เป็นปัญหาอันนี้โลกเขานิยมกันว่ากระทัางขึ้นมาอย่างนั้นแหละ เหตุผลหลักฐานอันแท้จริงมันไม่ค่อยได้หลักฐานหรือเหตุผลอันแท้จริงก็คือกุศลธรรมมาภายในตัวเองเนี่ยนี่แหละเป็นการถูกต้องตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้าให้ผิดการสร้างกุศลธรรมมาแก้อกุศลธรรมมาภายในตัวเองแก่ตรงนี้สร้างตรงนี้ในเทศเสมอเนี่ยใครจะมามากตามบางทีเทศในชนุ่งชนงมากพร้อไปซ้มขัสเรื่องนี้เอาใหญ่เลย เวลาหลวงตาบัวตายนั้นยิ่งมาไปเที่ยวกว้านอระหมายลาบากลำบนท่านนะมากุสลาธรรมมากุสลาธรรมหลงหลวงตาบัวตายแล้วนาเออตายแล้วตายทั้งหลวงตาบัว,ว,วาาถังงว,ยยวยพยายามสร้างกุศลความฉลาดมาโดยลําดับๆๆจนเต็มปฏิกําลังความามาถ้ามันจะจมก็ให้มันจมไปเออ้าความฉลาดจะตนไม่ได้มันจมไปไม่ต้องมาสู่กุศลาแบบไม่เกิดประโยชน์วางนี่เลยตะกวนท่านมาทำไมพระตะกวนพระธรรมะวลางสร้างตรงให้มันพอย เวลามีชีวิตอยู่ไม่สนใจเวลาตายแล้วไปเที่ยวกว้านนะพพระตัมมาตาม,มามากุศลารทำมายุ่งไปหมด้วส่วนมาทางก็มีแต่พิธีะแล้วให้พวกนั่นแหะสับปะหลงปะเลอเขาจัดนั่นจัดนี่แม่ตั้งแต่ผ่าไส้กี่วอนอะไรก็เขาจัดแล้วเราก็ดมด,ม,ดมมาถวายเท่านั้นเป็นพิธีอันหนึ่งเอ้ยน้ําพักน้ําแรงงตัวเอง,เองที่จะทําแสดงความพออกพอใจด้วยตัวเอง เป็นสมบัติของตัวเองเป็นเจ้าผ้าเป็นเนื้อหนังของตัวเองเกี่ยวกับญาติกระวงกับพ่อกับแม่ไม่เห็นแสดงมาจะเป็นพิธีพธิธีมันเรื่องมันมีแต่เรื่องพิธีทั้งหมดทีนี้ความเป็นความตายความสุขความทุกข์มันไม่ใช่พธิธีมันเยีย่ยบย่าทําลายอยู่กับหัวใจของกฏเพราะั้นเราควรจะแก้ที่ตรงนี้แก้ให้พอพอเมื่อมันพอในใจแล้วรู้เองือีในงานสมของพอบัวนี่ก็ทาให้คนเห็นเพราะ โเมืองทยนี้สมัยปัจจุบันนี้ไม่เห็นมีตายแล้วยุ่งกุศลามาติกากันยุ่งไปหมดเลยดีไม่ดีดหออพิธรรมมาตั้งกึกลงไปสวดกันทั้งวันทั้งคืนไม่ทราบวิธรรมหมายความว่าไงสวดกันวันทั้งคำคืนยังรุ่งนี้จะเสียงอ,อึกทึกคือโครมหาความสง,สงบสงัดที่จะเป็นไปตบความสงบเย็นใจก็มไม่ได้นี่จึงห้ามเลยอย่ามาสวดอะไรอะไรไม่ให้สวดทั้งนั้นเราห้ามเองเลย เวลาภาพท่านมาก็มาอา้าวหลักที่ถูกต้องจะบางสกุลเอาบางสกุลท่านใครมีศรัทธาอะไรเาบางสกุลเสร็จแล้วจะถาสพีให้พอเนีนเ่เหมาะเหมาะถูกต้องตามหลักของผูุ้ดธเจ้าทาอย่างนั้นจริงๆด้วยสั่งอย่างนั้นให้ทาอย่างนั้นไม่ให้ทำอย่างอ,างอื่นให้โลกได้เห็นนเป็นเรามีแบบนี้ฉบับของเราแล้วไม่ได้ทำแบบสม่ดๆเดาวถึงแม้จะป่าก็ตามเอ หลักมีอยู่อย่างนั้นน่ะทําอะไรต้องมีเหตุมีผลมีหลังมีเกณฑ์เดี๋ยวเาตัวตัวเสนีมาเหยียบย่าทําลายศาส,สนาจะเหลือแต่ชื่อความจริงจะไม่เหลือนี่จหว่งมีศาส,สนาทุกทีเป็นโมดเต็มบ,บ้านเต็มเมืองไปที่ไหนกว่าจะเข้าถึงตัวจริงเลยไม่เจอตัวจริงก็เลยไม่หนีมีแต่พิธีเต็มบ,บ้านเต็มเมือง ในที่นี้ไม่อยากเกี่ยวข้องนี่เขานีมลไปที่นั่นที่นี่เฉพาะอย่างที่นังเทพลูกศิลุกศานิ่มลไม่ไปกุชลามาติกาบางสกุลเอ้ยห้ไปเลยมันไปกี่ขวางเขาไปว่างนี่อ่ะอ้าวทิ้งไปงั้น,น,นความจริงแล้วไม่อยากไปยุ่งมีแต่พิธีไปยุ่งอะไรกว่าจะได้ทําอะไรหนึ่งโอโหพิธีร้อยแปดทำการรอบด้านรอกเมืองศาสนาเจะจัดงานพิธี ทำต้องทำให้จริงให้จังให้ถูกตามเหตุตามผลก็นุกุดบุตรท้ายภายหลังจะได้ถือเป็นกติตัวอย่างอันดีงามนั่นหลักมันอยู่ที่ตรงนั้นไม่อยู่ที่พิธีใจถ้าพิธีเอาขังได้แทะได้ขังในสิ่งที่ไม่ขังเกาในสิ่งในสถานที่ไม่คันให้มันถลอกปอกเปิกแล้วไม่หายามมาใส่มันเกิดประโยชน์อะไรคันที่ตรงไหนก็เกาที่ตรงนั้นนี่ยจริงที่ตรงไหนพิจารณาที่ตรงนั้นนี่แหละเรื่องสวดกุศลธรรมาให้สวดในตัวเองนั่นแหละ นั่งก็ให้สวดยืนเดินนั่งนอนให้สวดกุศลาให้พิจนาความฉลาดแก้ความโง่ของตัวเองความโง่นันพาให้คนติดรับความทุกข์ความลำบากความฉลาดไม่ได้พาทําให้เป็นอย่างนั้นความฉลาดที่กิเลสเสกสรรขึ้นมาให้เป็นความฉลาดมันมันก็เป็นความโง่ถ้าเป็นความฉลาดเกิดขึ้นมาตามหลักธรรมะคือเหตุผลด้วยแล้วจะไม่มีเรื่องความทุกข์ความฉลาดเกิดมากน้อยเท่าไรจะปลดเปลื้องทุกข์คือความโง่นั้นเป็นเป็นเหตุมาจากความโง่นั้นให้หมดไปโดยลำดับ นี referral, mm. ่แหละกุศลาณาอันถูกต้องวินาตรงนี้เหตุประโยชน์อริยมรนประโยชน์มันเกิดจากอะไรเหตุประโยชน์อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยก็หัวใจของคนเรานีอย่างพระอัศจรย์ท่านแสดงแก่พระสารีบุตรแกตมาเหตุปภวาน่ะทั้งหลายเกิดจากเหตุเหตุประโยชน์อะไรเป็นเหตุนะก็ใจเป็นมหาเหตุเนี่ยมันเป็นปัจจัยก็เอื้อออกไปอย่างนี้ต่อเนื่องเป็นขั้นแหนงไปโดยลำาด่ำดับ ก็ไปจับใจนี้อวิชชาพยาสาร้างคาราก็เลื่อยไปจนกระทั่งถึงสมุริโยโหติมันก็ล้วนแล้วต้องเป็นเรื่องของกิเลสเป็นเหตุเป็นปัจจัยเกี่ยวเนื่องกันออกไปเมื่อแกที่ตรงนี้แล้วกับอวิชชาวติวเสสวิราคันไปเลยจนกระทั่งถึงเนโรโทโหติเน่ดับตรงนี้แล้วมันดับไปหมดเหมือนกับต้นไม้เราถอนออกมาทั้งรากแล้วกิก่งก้านสาขาดอกใบไม่ต้องถามมันละ่ะมันดับตายไปด้วยกันหมดถ้าถอนรากแกะรากถอนไมขึ้นมาหมดแล้วมันไม่มีอะไรเหลือ ถอนกิเลสก็ต้องถอนที่ตรงนี้พิจารณาตรงนี้ยสวดกันทำไมสวดไม่พิจารณาเหตุพิจารณาผลทำอาวุธเจ้ามีเหตุมีผลทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่จะสอนให้คนโง่สวดแบบมึงโง่สวดแบบแม่งคำหนึ่งถามไม่เห็นผลอลไรไม่เรื่องเขาพาทำก็ทำบ้าทำไปเหมือนทำวิ้าสอนคนให้โง่อย่างนั้นไม่ตรงกับความจริงคือศาสนาออกมาจากผู้ฉลาด ทำเป็นสิ่งที่ประกอบด้วยเหตุผลทุกสิ่งทุกอย่างทุกแง,ง่ทุกมุมแต่เวลาเราปฏิบัติเอาแบบสุ่มดาวอเอาความ,มาง่ายเข้าไปว่ามันก็เข้ากันไม่ได้เลยศาสนาเลือ้อแต่แต่ชื่อมานับถือศาสนาหาผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นจากการนับถือศาสนามันก็ไม่มีเพราะถือแต่เป็นพิธีเฉยเวลาจะหละับไปนอนก็ไหว้พะระโปเล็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 เอารามาตัว,ตวก็เกือบจะไม่จบจะตายไปก่อนแล้วล้มกรอบลไปเรได้ว่าท่านแล้วก็ดีใชเพียงเท่านั้น นิดหน่อยเพราะนั้นดีใจเราไม่จะปฏิเสธนะว่าการว่าอย่างนั้นมันไม่เกิดประโยชน์แต่มันไอสิ่งที่มันตรงอยู่เรานั้นเราไม่ได้คิดนสิอะไรพาให้ทําอดแอทั้งขนาดนั้นคืออะไรนั่นให้เป็นจริงเป็นจังกว่านั้นบ้างไม่ได้หรือนั่นตรงนั้นเราจะให้คิดตรงนั้นทั้งหน่อยแล้วอะไรๆมันจะได้มีจริงมีจังมีดีมีเหตุมีผลขึ้นมาหลักศาสนาก็จะตากฏดแกลโลกด้วยความจริงจังเรื่องมันเป็นอย่างนี้ทึงได้พูดอย่างนั้น อันละเอะบางเพียงตอนนี้แล้ครูใหญ่เลว่าดทแล้วก็ครูใหญ่<笑><笑>อะไรไม่รู้นะ